สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญ10 บาทมาให้ชม1เหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และรูปโลกนะครับ เป็นสัญลักษณ์การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 11 วันที่ 20 ถึง 21 ตุลาคม พ.ศ. 2546 กรุงเทพ จำนวนการผลิต 1 ล้านเหรียญนะครับ ผ่านการใช้รับซื้อเหรียญละ 40 บาทถ้าไม่ผ่านการใช้รับซื้อเหรียญละ 100 บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ชนะการประมูลนะครับเป็นของที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้ก็มานำเสนอให้ชมนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปิดตลับให้ชมนะครับ นะครับใช้กล้องขยายนะครับ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการล้างนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และรูปโลก ด้านล่างนะครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับเอเปกนะครับ ไทยแลนด์นะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปก ครั้งที่ 11 20-21 ตุลาคม 2546 กรุงเทพนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับวันนี้ก็จะมาเปิดตลับให้ชมนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับเปิดออกมาแล้วนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองสลับเรียบ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรตรงปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่ 9ไม่ผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด ด้านข้างขอบเหรียญอักษรข้อความพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ประเทศไทยนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับวันนี้ก็มานำเสนอให้ชม1เหรียญนะครับเป็นพระเศียรตรงปกตินะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาท ที่ระลึกการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 11ไม่ผ่านการใช้นะครับ เป็นเหรียญที่ชนะการประมูลนะครับวันนี้ก็มานำเสนอให้ชม1เหรียญนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับเงาวิงนะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นรัศมีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอจนจบ ในโอกาสต่อไปนะครับ ก็จะมีเหรียญกษาปณ์และธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ